ค่ะติดตาม เจ็ด สิงหาชี้ชะตาประชามติตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบหก นาทีนะคะอีกแค่
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะจะถึงเวลาที่จะเปิดหีบเพื่อให้ประชาชนนั้นออกมาออกเสียงลงประชามติกันสำหรับการรายงานจากทางด้านของ
ใช่แล้ว
เอ็น บี ที วันนี้เรามีความพร้อมทุกจุดทั่วประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าบรรยากาศในกรุงเทพมหานครก็ตามนะคะช่วงแรกนี้เราจะเริ่มที่ภาคเหนือตอนบนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้มีความวิตกกันนะคะว่าอาจจะมีฝนตกลงมาซึ่งจะเป็นอุปสรรคในการออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติทั้งที่เชียงใหม่และที่ลำพูนขณะที่กกต.ลำพูนเองนะคะที่นั่นต้องบอกว่าการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาลำพูนจะครองชายเอ่อครองครองแชมป์ผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุดนะคะครั้งนี้กกต.เองก็ยังมั่นใจว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากเช่นเคยนะคะแล้วก็น่าที่จะรักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้ได้ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดก่อนการเปิดหีบลงคะแนนออกเสียงประชามติจากคุณสุพัฒน์เหล่ากมลผู้สื่อข่าวของเรารายงานจากจังหวัดลำพูนค่ะ
ค่ะ ของแชมป์ อืม
ครับขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนส่วนบุญโยปถัมภ์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีประชาชนนั้นทยอยเดินทางมารอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติซึ่งเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่นาทีก็จะถึงเวลาของการเปิดให้ประชาชนนั้นลงเสียงคะแนนประชามติกันแล้วนะครับในส่วนของข้อกังวลที่เรื่องของดินฟ้าอากาศในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนที่จะมีฝนตกลงมาในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีฝนตกลงมาแต่อย่างใดนะครับขณะที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำพูนก็ชี้แนะว่าให้ประชาชนนั้นเร่งออกมาใช้สิทธิ์ในช่วงที่ไม่มีฝนตกเพราะหากว่ารอไปในช่วงบ่ายอาจจะมีฝนตกลงมาทำให้การเดินทางนั้นยากลำบากครับ นางพิมประภัยดิชวงศ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำพูนเปิดเผยถึงข้อกังวลในวันออกเสียงประชามติขณะนี้ว่ามีเพียงอย่างเดียวคือเรื่องของดินฟ้าอากาศที่ก่อนหน้านี้กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมจึงฝากถึงประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์ว่าหากมีช่วงที่ฝนไม่ตกให้รีบออกมาใช้สิทธิ์ก่อนไม่ต้องรอในช่วงบ่ายเพราะอาจจะมีฝนตกลงมาทำให้เดินทางลำบากในส่วนของการรายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการมีการสั่งการให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยรายงานผลผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า Rabbit Report ซึ่งเป็นการรายงานตรงไปที่กกต.ส่วนกลางโดยหลังจากที่ปิดหน่วยออกเสียงประชามติและนับคะแนนเสร็จแล้วจะใช้เวลารวบรวมข้อมูลได้ภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการได้ ส่วนผลอย่างเป็นทางการจะใช้เวลาประมาณ สาม วันหลังออกเสียงประชามติ แต่หากว่าวันนี้แอปพลิเคชันเกิดระบบล่มหรือว่ามีข้อผิดพลาด ก็จะใช้แผน สอง คือการรายงานผลแบบเดิม คือใช้คนคีย์ข้อมูลผ่าน Excel แบบ manual ซึ่งได้เตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือไว้พร้อมแล้ว ซึ่งอาจจะรายงานผลได้ล่าช้ากว่า แต่คงไม่มากนัก ขณะที่ภาพรวมก่อนการลงประชามติในวันนี้ จังหวัดลำพูนถือว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อย การจำหน่ายจ่ายแจกสุราก็ไม่พบการฝ่าฝืนการกระทำผิดกฎหมาย ร้านค้าและประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และชาวลำพูนก็มีการตื่นตัวให้ความสำคัญกับการลงประชามติในครั้งนี้ ทั้งเดินทางมาตรวจสอบรายชื่อตามหน่วยออกเสียงล่วงหน้า และโทรศัพท์สอบถามเรื่องที่ไม่แน่ใจ และกลัวว่าจะทำให้เสียสิทธิ์ในการลงคะแนน กับทางสำนักงานกกตจังหวัดลำพูนอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำพูนมั่นใจ ว่ายอดผู้มาลงคะแนนออกเสียงประชามติครั้งนี้น่าจะเป็นไปตามเป้า และจำนวนบัตรเสียไม่น่าเกินร้อยละสาม ทางด้านจังหวัดเชียงใหม่มีความพร้อมที่ได้เตรียมการจัดออกเสียงประชามติไว้เรียบร้อย โดยเตรียมพร้อมทั้งการจัดการออกเสียงและแผนเผชิญเหตุในการคลี่คลายสถานการณ์ หากมีการก่อเหตุขัดขวางการจัดการออกเสียง หรือสาธารณภัยจากธรรมชาติ นอกจากนี้ยังได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้เพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติงานโดยเฉพาะผู้ที่เข้าไปยั่วยุที่บริเวณหน่วยลงคะแนน ให้เจ้าหน้าที่จับกุมเพื่อให้เกิดเงื่อนไขต่างๆ ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้สั่งการด่วนมาล่าสุด หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้กระทำผิดได้ที่จังหวัดชัยภูมิเมื่อวานนี้ สำหรับจังหวัดเชียงใหม่มีประชากรกว่าหนึ่งล้านหกแสนคน มีผู้มีสิทธิ์
การเนี่ยนะครับสักประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะอยู่หน้า
กว่าหนึ่งล้านสองแสนคนจากยี่สิบห้าอำเภอ
น่าจะทราบได้ภายในเวลาประมาณสามชั่วโมง
สองร้อยสี่ตำบล จัดการออกเสียงแบ่งออกเป็น สองพันหกร้อยสี่สิบห้า หน่วย อำเภอที่มีหน่วยมากที่สุดคืออำเภอเมืองเชียงใหม่ สามร้อยห้า หน่วย นายเกรียงไกรพานดอกไม้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันว่ามีความพร้อมในการจัดการออกเสียงประชามติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์นอกเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ก็ได้มีการเตรียมสถานที่คือศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาไว้พร้อมแล้ว ในส่วนของหน่วยออกเสียงประชามติที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หน่วย กระจายอยู่ในพื้นที่บนภูเขาสูง โดยเฉพาะในอำเภออมก๋อยที่น่าเป็นห่วงว่าจะส่งคะแนนได้ล่าช้าหากเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักอย่างไรก็ตามกกตเชียงใหม่ได้ให้ผู้อำนวยการประจำหน่วยออกเสียงประชามติใช้แอปพลิเคชัน Rapid Report ในการรายงานผลซึ่งจะสามารถส่งคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเข้ามาสู่ส่วนกลางได้อย่างรวดเร็วและนำเสนอผลคะแนนเข้ามาให้ประชาชนได้ทราบในทันที ในขณะที่บรรยากาศล่าสุดของจังหวัดลำพูนในขณะนี้นะครับที่โรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ก็มีประชาชนนั้นทยอยเดินทางมารอก่อนที่จะมีการเปิดให้ลงคะแนนออกเสียงประชามติกันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับซึ่งจังหวัดลำพูนนั้นมี
คะแนนของเชียงใหม่เนี่ยก็สามารถ
แปด อำเภอนะครับมีหน่วยออกเสียงประชามติทั้งหมด หกร้อยแปดสิบสี่ หน่วยและก็มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงกว่า สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คนจุดแข็งของชาวลำพูนนะครับก็คือการเป็นผู้ที่มีจิตสำนึกทางการเมืองที่สูงจนสามารถสร้างสถิติให้กับทางจังหวัดได้ครับและครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชาวลำพูนนั้นจะพร้อมใจกันออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนออกเสียงประชามติไม่น้อยไปกว่าครั้งที่ผ่านมาครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดจากจังหวัดลำพูนนะครับช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีครับ
ค่ะขอบคุณคุณสุพัฒน์ค่ะก็ต้องบอกว่าจุดแข็งของจังหวัดลำพูนที่บอกว่าคนลำพูนมีจิตสำนึกเรื่องของประชาธิปไตยนะคะก็อยากให้เป็นจุดแข็งของคนไทยทั้งประเทศด้วยนะคะจากเชียงใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะไปติดตามอีกบรรยากาศหนึ่งอยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะคะที่หน่วยลงคะแนนที่
ค่ะ
สิบสอง ซอยประดิพัทธ์ ห้า ค่ะซึ่งจุดนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและครอบครัวจะไปลงคะแนนนะคะว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็จัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้พร้อมแล้วเพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณสัก
ค่ะ
สิบห้า นาทีนะคะก็จะเข้าสู่การลงประชามติแล้วตอนนี้ไปติดตามบรรยากาศได้กับคุณปวีณาฟักทองค่ะ
ที่ สิบสอง นะคะบริเวณซอยปฏิพัฒน์ ห้า เขตพญาไทค่ะซึ่งหน่วยนี้มีความสำคัญเนื่องจากว่าท่านนายกรัฐมนตรีและครอบครัวค่ะจะมาเป็นผู้ใช้สิทธิ์ประชามตินะคะในหน่วยนี้ซึ่งถ้าพูดถึงความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงสื่อมวลชนจำนวนมากค่ะเรียกว่าพร้อมเป็นอย่างยิ่งไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่หน่วยออกเสียงประชามติที่ สิบสอง บริเวณซอยปฏิพัฒน์ ห้า แขวงสามเสนในเขตพญาไทค่ะซึ่งเป็นหน่วยออกเสียงประชามติที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางนราพรจันทร์โอชาภริยาและครอบครัวค่ะมีรายชื่ออยู่ในหน่วยนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยมาเตรียมความพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์การลงประชามติแล้วก็มีการซักซ้อมขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยให้กับสื่อมวลชนรับทราบแนวทางการปฏิบัติด้วยนะคะก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะโดยคาดการณ์ว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในช่วงเวลาประมาณ แปดถึงเก้า นาฬิกาโดยนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นผู้มีสิทธิ์ตามบัญชีรายชื่อลำดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่ภริยานายกรัฐมนตรีค่ะอยู่ที่ลำดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด สำหรับหน่วยเลือกตั้งนี้นะคะมีจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติจำนวน ห้าร้อยยี่สิบสอง คน ส่วนการเตรียมความพร้อมในหน่วยเลือกตั้งออกเสียงประชามติอื่นๆค่ะในเขตพญาไทนะทีมข่าวไปสำรวจตั้งแต่ช่วงเช้าต้องบอกว่ามีความพร้อมเป็นอย่างมากเพราะว่ามีการซักซ้อมแล้วก็เตรียมการตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจากการสอบถามค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่ามีการประชุมซักซ้อมความพร้อมรอบสุดท้ายเมื่อคืนนี้นะคะซึ่งก็มีการเน้นย้ำถึงเรื่องบัตรดีบัตรเสียการอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการรวมถึงทดลองเรื่องของระบบการส่งคะแนนผ่านแอปพลิเคชันด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยใช้การได้แล้วที่ผ่านมามีปัญหาคาดว่าน่าจะเกิดจากการส่งข้อมูลพร้อมกันแล้วก็ยังไม่มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ค่ะโดยในหน่วยพญาไทในเขตพญาไทมีหน่วยออกเสียง เก้าสิบ หน่วยนะคะแล้วก็เป็นหน่วยที่มีผู้ใช้สิทธิ์มาใช้สิทธิ์นอกเขตอีกสองหน่วยด้วยกัน ไปดูภาพบรรยากาศสดๆนะคะที่เกิดขึ้นที่หน่วยออกเสียงที่ สิบสอง ซอยปฏิพัฒน์ ห้า กันบ้าง คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ากองทัพสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศค่ะมาเตรียมความพร้อมอยู่ที่จุดนี้ เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะมาใช้สิทธิ์นั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าการเตรียมความพร้อมมีทั้งการรายงานสด มีสื่อต่างประเทศมาให้ความสนใจนะคะ บรรยากาศก็ทำให้จุดนี้นั้นคึกคักมากเป็นพิเศษส่วนที่เห็นอยู่นี่ค่ะก็เป็นกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบของสถานีตำรวจบางซื่อค่ะจัดกำลังมาดูแลหน่วยนี้เป็นพิเศษซึ่งจริงๆแล้วตามหน่วยใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณหนึ่งคนเท่านั้นนะคะซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมา พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาดูแลความเรียบร้อยที่หน่วยนี้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ สิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เน้นย้ำนะคะก็คือเรื่องของบัตรดีบัตรเสียซึ่งคุณผู้ชมถ้าเกิดเดินทางออกมาใช้สิทธิประชามติต้องระมัดระวังแล้วก็ศึกษาแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อเป็นการป้องกันตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะก็จะถึงเวลาสำคัญในการกำหนดทิศทางของประเทศแล้วก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะและท่านนายกรัฐมนตรีออกมาใช้สิทธิ์แล้วดิฉันจะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงนี้ฉันกลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณปวีณานะคะอยู่ที่หน่วยออกเสียงประชามติ
ขอบคุณคุณปวีณา นะคะ ค่ะ
ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะส่วนที่กกตนะคะซึ่งรับผิดชอบการออกเสียงประชามติในครั้งนี้ได้จัดเตรียมศูนย์แถลงข่าวการออกเสียงประชามติไว้สำหรับสื่อมวลชนนะคะซึ่งก็มีสื่อมวลชนนั้นมารอรายงานข่าวการออกเสียงประชามติในวันนี้ก็อย่างคึกคักทีเดียวค่ะเราจะไปติดตามจากคุณวรพัฒน์พัทยากุลค่ะรายงานสดมาจากทางกกตค่ะเชิญค่ะคุณวรพัฒน์คะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณปัทมาพรคุณกานนัทนะครับแน่นอนว่าที่ศูนย์การแถลงข่าวการออกเสียงประชามติที่จัดตั้งขึ้นที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้ก็คึกคักไปด้วยกองทัพสื่อมวลชนนะครับทั้งจากไทยแล้วก็ต่างชาติเพื่อมาปักหลักรอรายงานข่าวผลการออกเสียงประชามติซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดอนาคตของประเทศไทยครับ เช้าวันนี้มีสื่อมวลชนมาปักหลักรอรายงานความคืบหน้าการออกเสียงประชามติที่ศูนย์แถลงข่าวการออกเสียงประชามตินะครับซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.จัดเตรียมไว้เพื่อรายงานผลการทำประชามติอย่างไม่เป็นทางการกันอย่างคึกคัก โดยศูนย์ดังกล่าวนะครับจัดตั้งที่บริเวณชั้นสองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับซึ่งกกต.ได้จัดพื้นที่ในการแถลงข่าวทั้งห้องทำงานของสื่อมวลชนเวทีการแถลงข่าวจอแสดงผลแบบเรียลไทม์เพื่อความสะดวกและเรียบร้อยในการรายงานผลครับ กำหนดการแถลงข่าวของกกต.ครั้งแรกนะครับจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบนาฬิกาโดยนายบุญเกียรติรักชาติเจริญรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งจะแถลงข่าวภาพรวมการเปิดการลงคะแนนออกเสียงประชามติครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายประวิตร รัตนเพียรกรรมการการเลือกตั้งให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการออกเสียงประชามติแล้วก็นำชมศูนย์ อี ซี ที Talk เวลา สิบสี่นาฬิกาแถลงข่าวรายงานสถานการณ์การออกเสียงประชามติ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งจะแถลงข่าวสรุปภาพรวมของการออกเสียงประชามติ และสุดท้ายเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับจะมีการแถลงข่าวรายงานสถานการณ์ผลการนับคะแนนเสียงประชามติอย่างไม่เป็นทางการครับ คุณผู้ชมครับสำหรับกรณีระบบ Rapid Report ซึ่งเป็นช่องทางในการรายงานผลคะแนนของแต่ละหน่วยทั่วประเทศแบบเรียลไทม์พบว่ามีปัญหาก่อนหน้านี้ขณะนี้ก็ได้รับรายงานจากกกตนะครับว่าแก้ไขเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามกกตได้เตรียมแนวทางสำรองในการรายงานผลผ่านทางแฟกซ์หรือว่าโทรศัพท์ไปยังเจ้าหน้าที่ประจำจังหวัดและก็ส่วนกลางพร้อมกันคาดว่าจะสามารถรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับได้ตามกำหนดการเดิมครับ คุณผู้ชมครับการออกเสียงประชามติในครั้งนี้ทุกๆหน่วยจะเปิดให้ประชาชนคนไทยทุกๆคนมาลงคะแนนเสียงได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับเพราะนั้นก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกๆคนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติเพื่อกำหนดอนาคตของประเทศไทยอย่างที่บอกไปว่าอำนาจอธิปไตยนั้นเป็นของปวงชนชาวไทยทุกๆคนขณะเดียวกันการรายงานผลการลงประชามติในครั้งนี้นะครับที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นศูนย์แถลงข่าวการออกเสียงประชามติทีมข่าว เอ็น บี ที ของเราก็จะเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนถึงสุดท้ายตั้งแต่ปิดหีบแล้วก็รายงานผลเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถติดต่อติดตามข่าวสารอัปเดตได้ทุกสถานการณ์เรื่องการออกเสียงประชามติทางช่องข่าว เอ็น บี ที ครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะคุณคุณวรคุณวรพัฒน์ค่ะ
คุณวรพัฒน์ค่ะแน่นอนค่ะตอนนี้เราเหลือเวลาแค่ประมาณไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นสำหรับการเดินทางออกไปย้ำคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะก่อนจะออกจากบ้านตรวจสอบให้ดีว่าบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองนั้นอยู่หรือเปล่านะคะให้นำออกไปด้วยและที่สำคัญถ้าบัตรประจำตัวประชาชนไม่มีบางท่านนะคะอาจจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมดอายุหรืออะไรแต่จริงๆบัตรหมดอายุเนี่ยใช้ได้
บัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุนะคะก็ยังสามารถใช้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าหากว่าหาวันนี้บัตรประจำตัวประชาชนหาไม่เจอขอให้ใช้บัตรประจำตัวที่ออกโดยหน่วยราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตใบขับขี่อันนี้สามารถนำไปใช้ในการออกเสียงประชามติเพื่อแสดงตัวตนได้แต่ขอให้มีรูปถ่ายของเรานะคะแล้วก็หมายเลขประจำตัวสิบสามหลักนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ใช้ได้ ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้เราจะไปกันที่ภาคตะวันออกบ้างพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีตอนนี้มีความพร้อมในทุกด้านแล้วรอแค่เวลาของการเปิดหน่วยให้ผู้มีสิทธิ์นั้นมาออกใช้สิทธิ์ในการลงประชามติในวันนี้เท่านั้นเองค่ะไปติดตามจากคุณสุนันทาบำรุงสวนค่ะรายงานสดจากสำนักงานเทศบาลตำบลพลับพลานารายจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ขอบคุณค่ะและภาพบรรยากาศณหน่วยออกเสียงประชามติณจุดนี้นะคะมีทั้งในเขตและก็นอกเขตจังหวัดค่ะซึ่งภาพรวมของจังหวัดจันทบุรีก็มีความพร้อมมากแล้วนะคะโดยประชาชนค่ะก็คาดการณ์ว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละแปดสิบนะคะจากการโหมประชาสัมพันธ์ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพระพานารายณ์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะคะก็เป็นหน่วยออกเสียงที่ แปด เก้า สิบ หมู่ที่ สิบสี่ เทศบาลพระพลานารายณ์นะคะแล้วก็เป็นหน่วยออกเสียงนอกเขตจังหวัดของจังหวัดจันทบุรีที่ถูกจัดแบ่งออกเป็นสามหน่วยโดยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนะคะก็ได้เข้ามาจัดเตรียมคูหาและก็อุปกรณ์การออกเสียงประชามติกันตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมและตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่จะเปิดหีบลงคะแนนออกเสียงประชามติในเวลา แปดนาฬิกาสำหรับภาพรวมของการแจกจ่ายหีบและอุปกรณ์การออกเสียงประชามติของจังหวัดจันทบุรีนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะโดยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยออกเสียงประชามติได้เดินทางมารับหีบบัตรและก็อุปกรณ์ประจำหน่วยรวมทั้งรับฟังขั้นตอนรายละเอียดเกี่ยวกับการลงประชามติก่อนที่จะแยกย้ายกันไปยังหน่วยออกเสียงประชามติทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีนะคะมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติทั้งสิ้น สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบ คน มีหน่วยออกเสียงประชามติทั้งหมด แปดร้อยสิบสาม หน่วยใน สิบ อำเภอ และมีหน่วยออกเสียงนอกเขตจังหวัด สาม หน่วย มีผู้มีสิทธิ์ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์นอกเขตจังหวัดทั้งสิ้น สองพันสามร้อยหกสิบห้า คน ด้านนายพจน์รักความสุขนะคะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีกล่าวนะคะว่าจังหวัดจันทบุรีมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกด้านเพื่อเตรียมเพื่อที่จะให้ประชาชนนะคะผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงโดยกกต.จันทบุรีค่ะได้มีการตั้งเป้าในการออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในครั้งนี้อยู่ที่ร้อยละแปดสิบซึ่งก็จะน่าน่าจะมากกว่าการออกเสียงประชามติครั้งแรกของประเทศไทยนะคะเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงร้อยละหกสิบเป็นผลมาจากการโหมประชาสัมพันธ์รณรงค์อย่างจริงจังผ่านสื่อต่างๆและการประชาสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดแบบเคาะประตูบ้านกระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองพร้อมกันนี้นะคะก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนขอให้หลีกเลี่ยงหรือว่าระมัดระวังการกระทำที่อาจจะเป็นข้อห้ามหรืออาจเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการเช่นการจัดงานเลี้ยงที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การเซลฟี่ณหน่วยออกเสียงประชามติ
ก็ฝากนิดนึงในเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายนะครับ มีข้อห้ามหลายหลายเรื่องโดยเฉพาะ ท่านใดที่จัดงานเลี้ยง งานมงคลงานต่างๆนะครับก็ขอให้งดเลี้ยงสุราไปก่อนนะฮะก็เป็นข้อห้ามนะครับจนกว่าจะการเลือกตั้งในในวันนั้นจะสิ้นสุดนะครับก็ก็ขอฝากไว้ในเรื่องของ การกระทำบางอย่างอาจจะผิดกฎหมายนะครับก็ขอให้ระมัดระวังโดยเฉพาะเข้าไปในหน่วยแล้วเนี่ยห้ามนะฮะบางคนอาจจะนิยมเซลฟี่ ถ่ายรูปตนเองเนี่ยก็เป็นข้อห้ามที่ที่จะถ่ายในหน่วย จะถ่ายไม่ได้นะครับก็ขอฝากไว้ ด้วยนะครับครับก็ขอให้ช่วยบอกต่อๆกันไปนะครับชวนกันไปออกเสียงลงประชามติในวันที่เจ็ดสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับขอขอขอบพระคุณครับ
และการออกเสียงประชามติในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองของประวัติศาสตร์ของไทยนะคะและทางด้านกกต.จันทบุรีเองค่ะก็คาดการณ์ว่าชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะจะออกมาใช้สิทธิ์มากถึงร้อยละแปดสิบนะคะซึ่งก็มากกว่าครั้งก่อนอยู่ที่ร้อยละหกสิบนะคะแต่ว่าวันนี้มีฝนตกในพื้นที่บ้างก็อาจจะเป็นอุปสรรคอยู่บ้างในพื้นที่ค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสุนันทาค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่เห็นบรรยากาศกันไปแล้วก็จะเห็นว่าฝนเริ่มตกปรอยๆลงมาแล้ว แต่ว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคนะคะ ยังไงก็ทยอยทยอยกันไป
ค่ะ
เพราะว่าเราเปิดตั้งแต่ช่วง แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าถ้าช่วงไหนฝนหยุดนะคะต้องรีบออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติกัน
อืม ค่ะ
จากจันทบุรีค่ะลงใต้ไปที่สุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นศูนย์กลางของภาคใต้ตอนบน
ค่ะ
ครั้งนี้สุราษฎร์ธานีมีจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คนนะคะบรรยากาศก่อนถึงเวลาออกเอ่อเปิดหีบออกเสียงลงประชามติจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากคุณฉัตรชัยจิตจำนองค่ะคุณฉัตรชัยคะ
คุณผู้ชมครับมาติดตามบรรยากาศของการออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งผมอยู่ในพื้นที่ของหน่วยออกเสียงประชามติหน่วยที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด นะครับซึ่งขณะนี้ก็มีประชาชนบางส่วนนั้นออกมาตรวจสอบรายชื่อนะครับและก็รอที่จะออกไปใช้สิทธิ์ร่างรัฐธรรมนูญกันด้วยนะครับซึ่งก็มีความคึกคักกันมากทีเดียวแต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นก็ต้องรอให้มีการถึงเวลานะครับในช่วงเวลา แปดนาฬิกานั่นเองนะครับขณะที่บรรยากาศโดยทั่วไปในวันนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับอากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับแต่ว่ามีการรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าสภาพอากาศนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ร้อยละสี่สิบกันด้วยและผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบการออกเตรียมความพร้อมนะครับของประชาชนที่จะออกไปใช้สิทธิ์ร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้กันที่ตลาดกอบการซึ่งเป็นแหล่งจับจ่ายใช้สอยที่ได้รับความนิยมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นช่วงนี้ไปติดตามได้จากรายงานของผู้สื่อข่าวครับ
ที่ตลาดกอบการนะครับหรือที่ชาวสุราษฎร์ธานีรู้จักกันในชื่อตลาดแม่ครูเป็นตลาดเช้าที่ประชาชนในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนิยมมาจับจ่ายซื้อสินค้ากันในช่วงเช้าซึ่งสินค้าที่ตลาดแม่ครูก็จะมีทั้งอาหารสดอาหารปรุงสำเร็จรวมถึงจะมีพุทธศาสนิกชนที่มารอทำบุญตักบาตรซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ก่อนการเปิดหีบออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในเวลา แปดนาฬิกาประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าก็ยังคงมาเปิดร้านและจับจ่ายซื้อสินค้ากันตามปกติ จากการสอบถามผู้คนส่วนใหญ่ที่ตลาดแห่งนี้นะครับต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสายวันนี้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจประจำวันก็จะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติอย่างแน่นอนครับ นางสาวจุติพรศรีสุธรรมเจ้าของร้านน้ำชากล่าวว่าหลังจากที่ตนเองเปิดร้านในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเดินทางไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติซึ่งตนเองก็จะไปใช้สิทธิ์ทุกครั้งที่มีโอกาส
ตั้งใจมากเพราะว่าเตรียมตัวมาเรียบร้อยเลยค่ะ บัตรแล้วก็อ่า เนี่ยได้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขาได้ตรวจง่ายๆครับ อ่า ไปทุกครั้งอะค่ะแล้วก็ตั้งใจ
เช่นเดียวกับนางสุนันท์ช่วยเรืองซึ่งมาซื้ออาหารเช้าที่ตลาดแห่งนี้เป็นประจำระบุว่าการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญวันนี้เป็นสิ่งสำคัญและยืนยันว่าจะไปใช้สิทธิ์เช่นกัน
ตั้งใจจะไปใช้สิทธิ์ค่ะ เพราะว่าบอกลูกๆแล้วว่าให้ไปใช้สิทธิ์ทุกคน แล้วก็อยากจะดูว่ามันจะเป็นยังไงไป
ก็ที่บ้านอยู่กันกี่คน
ตอนนี้อยู่กันสี่คน
สี่คนแล้วก็คิดว่าจะไปใช้สิทธิ์กันทั้งหมด
ค่ะ ทั้งสี่คน
สี่คนหน่วยออกเสียงที่ไหน สำหรับการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้เชื่อว่าในช่วงสายหลังจากที่ประชาชนเสร็จสิ้นจากภารกิจส่วนตัวทั้งเกษตรกรชาวสวนยางชาวสวนผลไม้หรือพ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มทยอยไปใช้สิทธิ์มากขึ้นจนถึงเวลาปิดหีบ สิบหกนาฬิกาครับ
ครับและนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วงเช้านี้นะครับและขณะนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมของคณะกรรมการประจำหน่วยออกเสียงประชามติหน่วยที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด ที่โรงเรียนศรีมิลินอนุสรณ์อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งขณะนี้ประชาชนส่วนหนึ่งก็ทยอยเดินทางเข้ามาออกเสียงประชามติกันแล้วส่วนหนึ่งซึ่งมีความคึกคักมากทีเดียวครับ สำหรับการรายงานของ NBT สุราษฎร์ธานีวันนี้จะยังคงปักหลักรายงานบรรยากาศให้ได้ติดตามกันทั้งในพื้นที่สุราษฎร์ธานีชุมพรและระนองตลอดทั้งวันนี้ที่โรงเรียนศรีมิลินอนุสรณ์อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วงนี้ส่งกลับไปทางสถานีครับ
ค่ะขอบคุณคุณฉัตรชัยค่ะเดี๋ยวเราจะพักเคารพธงชาติกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามบรรยากาศในช่วงเปิดหีบออกเสียงประชามติค่ะ